พี่น้องครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับน้องๆสมาชิกนะครับสมาชิกถามมาว่านะครับว่าท่อรังเพลิงครับขนาดสั้นขนาดยาวความโตความเล็กครับมันมีผลต่อความแรงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมีคำตอบคำตอบนะครับให้กับน้องๆสมาชิกนะครับที่มือใหม่นะครับที่ถามผมมาครับวันนี้ผมมีคำตอบให้ไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas นะครับก็สิบวันเต็มๆนะครับผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่างานเยอะและอีกอย่างหนึ่งครับ ป่วยไปสามวันนะครับไม่มีแรงทำงานเลยนะครับก็โดนน้ำเกลือไปหนึ่งถุงนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็งานก็เยอะก็ช่วงนี้บริหารเวลาการจัดการก็ไม่มีเวลาเลยนะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้ทำคลิปให้สิบวันเต็มๆนะครับก็วันนี้มาเริ่มต้นคลิปที่ผมหยุดไปสิบวันแล้วกันนะครับก็ คำถามตกค้างเยอะมากกับเพื่อนๆสมาชิกครับที่จะทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปนี้เอาเกี่ยวกับท่อรังเพลิงก่อนนะครับจากที่ผมเคยอ้างอิงไปนะครับเพื่อนๆครับว่าท่อนิ้วสองนะครับมาสู้ความแรงท่อนิ้วครึ่งไม่ได้นะครับท่อนิ้วครึ่งนะครับนะมาสู้ความแรงของท่อสองนิ้วไม่ได้สำหรับท่อรังเพลิงครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่เพื่อนๆสมาชิกถามมาว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อรังเพลิงครับ ขนาดเท่ากันนะครับความยาวเท่ากันขนาดเท่าเท่ากันนะครับหนึ่งกรวยสองกรวยนะครับมันมีผลต่อความแรงหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับทั้งแบบเจาะแล้วก็ไม่เจาะนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้คือแบบ เจาะนะครับและก็แบบเจาะที่ที่ผมทำแบบไม่เจาะนะครับเพื่อนๆครับมันมีผลความแรงหรือเปล่านะครับว่านะครับท่อท่อ <coughs> ผมสมมุติว่าเป็นท่อ นิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆครับความยาวนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนทั้ง ทั้งสองแบบนะครับแบบเจาะกับแบบไม่เจาะนะครับมันมีผลต่อความแรงหรือเปล่านะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมอ้างอิงตั้งแต่ท่อรังเพลิงยี่สิบห้าเซนนะครับ ใช้ท่อ ท่อรังเพลิงครับท่อรังเพลิงห้องเผาไหม้นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับหรือว่าท่อนิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆครับความหนาอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับยิ่งหนายิ่งดีครับถ้าบางก็จะเป็นอันตรายนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราใช้ท่อนิ้วครึ่งนะครับมาใช้นะครับขนาดความยาวตั้งแต่ยี่สิบห้าเซนสามสิบเซนสามสิบห้าเซนสี่สิบเซนนะครับระยะประมาณสี่ระยะนะครับความยาวนะครับมันมีผลต่อความแรงหรือเปล่านะครับผมจะอธิบายกับเพื่อนๆสมาชิกอย่างนี้นะครับถ้าท่อรังเพลิงครับ เสียงดังอีกแล้ว ถ้าท่อนะครับยิ่งยาวครับก็มันจะยิ่งแรงนะครับเพื่อนๆครับพูดถึงกรวยเดียวก่อนนะครับเพื่อนๆครับที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นกรวยลูกข่างนะครับเพื่อนๆครับ ทำไมผมบอกว่า ท่อยิ่งยาวนะครับความแรงยิ่งแรงมันเป็นเพราะอะไรครับสาเหตุที่มันแรงขึ้นตามระยะท่อนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าท่อที่เราฉีดแก๊สเข้าไปในห้องเผาไหม้หรือห้องรังเพลิงครับเราฉีดไปห้องแรกแล้วนะครับถ้าห้องยิ่งใหญ่ยิ่งยาวครับแก๊สที่มันเข้าไปมันจะเยอะนะครับทำให้แรงดันแก๊สเวลาการจุดเผาไหม้ครับมันจะแรงกว่าท่อเล็กอ่าเรียกว่าท่อสั้นนะครับเพิ่มที่ครับถ้ายิ่งยาวมันก็จะยิ่งแรงไปกว่านะครับเพิ่มที่ครับแต่ว่ามันอยู่ที่กรวยนะครับระยะการวางกรวยแล้วก็การ จูนปรับแต่ง แก๊สรูอากาศหัวพ่นแก๊สด้วยนะครับเพิ่มที่ครับไม่ใช่ว่าห้องใหญ่แล้วแต่ว่าเราจูนไม่ได้นะครับมันก็ไม่แรงนะครับเพิ่มที่ครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ อ่า ห้องเผาไหม้ครับกรวยเดียวกับสองกรวย อันไหนแรงกว่ากันนะครับเพื่อนๆครับก็จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาครับสองกรวยครับจะแรงกว่าหนึ่งกรวยนะครับสองกรวยจะแรงกว่าอันนี้จากประสบการณ์นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเพื่อนๆสมาชิกคิดว่าที่ผมพูดไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับที่ที่ผมพูดถึงว่านะครับถ้าให้พูดถึงว่าการวางกรวยนะครับสองกรวยจะแรงกว่าหนึ่งกรวยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมบอกแล้วว่า ท่านจะเจาะ หรือจะไม่เจาะเหมือนที่ผมทำนะครับท่อรังเพลิงมันมีผลครับถ้าสั้นนะครับมันก็จะแรงน้อยกว่าตัวยาวตัวยาวมันก็จะแรงกว่าตัวสั้นนะครับเพื่อนๆครับก็คงจะเข้าใจนะครับแล้วก็ระยะการวางกรวย <coughs> ก็มีผลต่อความแรงด้วยนะครับเพื่อนๆครับต้องเข้าใจตรงนี้วันนี้ก็อธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับน้องๆสมาชิกอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำท่อห้องเผาไหม้ครับ นะครับเราจะทำสั้นยาว สั้นดียาวดีหรือเปล่านะครับนะกรวยเดียวหรือว่าสองกรวยนะครับวันนี้ผมมีคำตอบไปแล้วนะครับยิ่งยาวนะครับ แก๊สที่จะเข้าไปในห้องเผาไหม้ครับยิ่งเยอะทำให้การจุดเผาไหม้แรงดันมันจะดีกว่า ท่อสั้นนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ <coughs> ถ้าเกิดว่าใช้กรวยนะครับสองกรวยจะแรงกว่าหนึ่งกรวยนะครับก็น้องๆก็คิดดูแล้วกันว่าจะทำลักษณะแบบไหนนะครับว่าจะ เราจะเอากรวยเดียวนะครับหรือว่าสองกรวยจะเอาท่อรังเพลิงสั้นหรือท่อรังเพลิงยาวก็แล้วแต่น้องๆที่จะใช้นะครับแต่ผมบอกแล้วมันขึ้นอยู่กับการจูนแก๊สจูนอากาศและก็การวางกรวยด้วยนะครับก็คลิปนี้สั้นๆเอามาฝากกับน้องๆเพื่อนๆสมาชิกด้วยกันนะครับนะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปพูดถึง ครอบคลุมเกี่ยวกับการฉีดแก๊สบอลวาล์วาออโต้นะครับเข็มมันมีปัญหาอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคลิปคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับนะเพื่อผมจะมาลงให้เป็นสาระกับเพื่อนๆสมาชิกอีกครับเวลาผมอัปโหลดคลิปไปครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะได้ดูนะครับนะก็จะไม่ตกหล่นทุกคลิปนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ ช่วงนี้มันจะมีปัญหาช่วงโควิดด้วยนะครับนะ ก็อุปกรณ์นะครับท่อทุกอย่างทุกวันนี้นะครับขึ้นราคาหมดนะครับเพื่อนๆครับสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่พื้นที่และแต่ละร้านนะครับแล้วก็บางที่ครับของขาดตลาดนะครับนะครับอย่างลูกปืนลูกแก้วพวกนี้นะครับหลายๆอย่างครับอุปกรณ์นะครับที่ไม่ใช้กับตัว Pvcgas ครับของขาดตลาดหมดเนื่องจากโควิดและก็ล็อกดาวน์ด้วยครับของเลยขาดของเลยขึ้นราคานะครับเพื่อนๆครับก็ต้องทำใจหน่อยครับนะช่วงนี้ก็งานเพื่อนๆสมาชิกก็อาจจะช้าบ้างก็ต้องขออภัยนะครับนะคลิปหน้าครับนะเดี๋ยวมาพูดถึงนะครับชุดหัวป้อนแก๊สวาล์วออโต้เข็มรูอากาศ มันมีปัญหาอะไรบ้างอีกนะครับนะเพิ่มเติมจากคลิปก่อนที่ผมเคยทำไปแล้วครับนะก็เจอกันคลิปหน้าก็มีสาระมากกว่าเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ